Xiaomi Mi 10s เผยสเปคก่อนเปิดตัวจัดเต็มด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 870 ลำโพงคู่จูนเสียงด้วย Harman Kardon และกล้องหลัง 108 ล้านพิกเซล หลุดสเปคของ Samsung Galaxy A72 แบบจัดเต็ม เผยมาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate 90Hz ลำโพงสเตอริโอแบบคู่ และกล้องที่มีสเปคซูมถึง 30x สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำทุกๆวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะพาข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกครับ หลังจากที่ Xiaomi ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Mi 11 ให้เราได้เห็นกันแล้วนะครับล่าสุดก็มีรายงานว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะมีโทรศัพท์มือถือรุ่นต่อยอดเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นเล็กอย่าง Xiaomi Mi 10s ออกมาให้เราได้รับชมกันเพิ่มเติมด้วยครับเมื่อไม่นานมานี้ Xiaomi Mi 10s ได้ปรากฏบนแพลตฟอร์มนะครับการวางจำหน่ายสินค้าออนไลน์รายใหญ่เลยในประเทศจีนหรือเรียกว่า JD.com นี่แหละโดยได้มีการเปิดเผยให้เราได้ทราบถึงสมาร์ทโฟนดังกล่าวในเรื่องของสเปคออกมาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชิปเซตจะใช้เป็น Snapdragon 870 มีการอัปเกรดที่แรงขึ้นจากรุ่นก่อนหน้านี้ก็คือ Snapdragon 865 Plus นะครับซึ่งเป็นชิปเซตตัวท็อปในปี 2020 นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเปิดเผยออกมาอีกว่า Xiaomi รุ่น Mi 10s นั้นจะมีลำโพงเป็นแบบคู่นะครับแล้วก็ได้รับการปรับจูนเสียงจากทาง Harman Kardon และกล้องหลัง 4 ตัวความละเอียดที่ 108 ล้านพิกเซล บนดีไซน์ตัวเครื่องดูสวยหรูและพรีเมียมสำหรับสเปคด้านอื่นๆของตัว Mi 10s นั้นยังไม่มีการประกาศออกมาแบบชัดเจนหรือยืนยันคอนเฟิร์มนะครับต้องรอติดตามกันต่อไปคาดว่าจะได้เห็นกันเนี่ยภายในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับไม่เกิน 10 มีนาประมาณบ่าย 4 โมงก็คงจะได้เห็นกันแล้วนะครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับหลุดสเปคของ Galaxy A72 ครับโทรศัพท์มือถือระดับกลางค่อนข้างไปทางสูงอย่าง Galaxy A72 เริ่มมีสเปคแล้วก็ภาพ render หลุดออกมาให้เราได้เห็นกันแล้วอย่างพอสมควรด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอที่ใช้เป็น Super AMOLED Refresh Rate 90 Hz รวมถึงคุณสมบัติประจำตัวของเขามาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP67 แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชิปเซ็ต Snapdragon 720 ล่าสุดก็มีหน้าจอในเรื่องของสเปคหลุดออกมาเพิ่มเติมครับเผยว่าจะมีลำโพงสเตอริโอแบบคู่พร้อมกับกล้องหลังที่มีฟีเจอร์ของตัวโทรศัพท์มือถือเรือธงอย่าง Space Zoom เข้ามาให้เราได้ใช้กันด้วยหน้าจอของ Galaxy A72 นะครับจากข่าวหลุดเนี่ยบ่งบอกว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะเป็นหน้าจอ AMOLED ความละเอียด Full HD Plus ด้วยขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้ว ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 5 ความสว่างก็ดันได้ถึง 800 นิตเมื่อใช้งานในที่กลางแจ้งนะครับ Contrast Ratio อยู่ที่ 1 ล้านต่อ 1 ลำโพงสเตอริโอฟีเจอร์ถนอมสายตาก็มีมาให้ใช้และหน้าจอเป็นแบบ Super Field Refresh Rate 90 Hz ตามข่าวหลุดออกมานะครับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์โดยเคลมว่าใช้งานได้ 2 วันระบบการชาร์จที่เร็วถึง 25 วัตต์ แบตเตอรี่ 30-50% ในเวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้น แล้วก็จะมีในเรื่องของระบบประหยัดพลังงานด้วย ระบบเสียงตัวนี้เนี่ยเป็นระบบเสียงแบบคู่นะครับ ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง โดยมีการปรับจูนเสียงแบบ Dolby Atmos ให้เสียงแบบ 3 มิติแบบ Surround มีอรรถรสแล้วก็ดูสมจริงมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของกล้องก็ไม่น้อยหน้าครับ เลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล มี OIS กันสั่น แล้วก็ Ultra Wide เลนส์มุมกว้าง 12 ล้านพิกเซล Telephoto คูณได้ 3 เท่าในการซูม 8 ล้านพิกเซล แล้วก็ macro 5 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องเซลฟี่ 32 ล้านพิกเซลครับ ตัวนี้เนี่ยมีฟีเจอร์การถ่ายภาพในเวลากลางคืนมาให้เราได้ใช้ด้วยนะครับ มี OIS กันสั่นเวลาถ่ายในเวลากลางคืนเนี่ยมือไม้ไม่นิ่งก็ได้ภาพที่คมชัดมากยิ่งขึ้นด้วย รวมถึงสเปคซูมครับ ถ่ายภาพซูมได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิมกันน้ำกันฝุ่นก็ดีนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าข้อมูลที่หลุดออกมาคราวนี้เนี่ยจัดเต็มแทบไม่เหลือให้ลุ้นกันเลยในงานเปิดตัวนะครับ มารอดูดีกว่าว่าเจ้าตัว A72 รุ่นนี้เนี่ยพอเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว จะมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นกว่านี้ไหม การคาดการณ์คร่าวๆนะครับว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยคาดว่าจะเปิดตัวภายในเดือนนี้แหละ แล้วก็ในเรื่องของหน่วยความจำ 128 กิกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 449 ยูโรหรือประมาณ 16,400 บาทนะครับ มารอรุ้นการเปิดตัวเมื่อไหร่ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็ดูเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย